มันเป็นยังไงของมัน หืม ไหนบอกแม่ดิ หนู อย่าทำมาหลบ อย่าทำมาหลบหน้าหลบตา หนู มันเป็นอะไรของมันงอแงอยู่ตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวขึ้นทางนู้น เดี๋ยวขึ้นทางนี้ แน่ บาบิน บาบิน เมียวเมียวเมียว มันเป็นยังไงของมันลูก หืม ข้างล่างมันอยู่ไม่ได้เหรอ เออ หนูนี่นะ ดื้อละที่หนึ่ง ดื้อเลยบอกใครเลย ดื้ออย่าบอกใครเลย หล่อนะเนี่ย อร่อยจัง อร่อย